วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หน่วยที่ 4 มาตราตัวสะกดแม่กลมครูผู้สอน นางรมณียา ผึ้งบำรุง ครูโรงเรียนบ้านหนองงูเหลือม ประชารัฐบำรุง นักเรียนร่วมกันทายปริศนาคำทาย พร้อมทั้งสังเกตคำตอบของปริศนาคำทายกันนะครับ ปริศนาที่ 1 ฉันคืออะไร ใบใหญ่กว่าถ้วย ใส่อาหารด้วย ลองช่วยทายกัน ฉันคือ เฉลย จาม ปริศนาที่ 2 ฉันคืออะไร เอาไว้เย็บผ้า ปลายแหลมนักหนา หนูฉาลองทาย ฉันคือ เฉลย เข็ม ปริศนาที่ 3 ฉันคืออะไร เห็นได้บนหัว เส้นคลุมไปทั่ว ไม่กลัวร้อนเลย ฉันคือ เฉลย ผม คำว่า จามเข็ม ผมเป็นคำที่มีมอเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรา แม่กลม มาตรากลม หรือแม่กลม คือคำที่มีมอเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว มีทั้งคำที่ผสมด้วยสะเสียงสั้นและสะเสียงยาวคำในมาตรากลมที่ผสมสะเสียงสั้น เช่น จิ้งตุ่ม ส้มกลม หลุม คำในมาตรากลมที่ผสมสะเสียงยาว เช่น สามหอม สวมเชื่อม นักเรียนมาฝึกอ่านคำมาตรากลมกันนะครับ ส้มครีม ย่าม กระดุม แมงมุม ดอกเข็ม มะขาม ชมพู่ นมเสียมกระเทียม ฉลอม ดื่มน้ำ ทับทิม โคมไฟ ชมพู่ มะยม มะตูมเชื่อม ไอศกรีม มะขาม ความคิด ติดตาม ห้ามปราม สามเหลี่ยม เตรียมพร้อม อมล้อม งอมแงม แจ่มใส ไอชาม ก้ามปู งูหลาม ด้ามร่ม ชมเชย เสยผม กลมกล่อม ซ่อมแซม แย้มยิ้ม จิ้มรสงดงาม สามวัย ไข่ต้ม เนยเตยหอม อดออม ยอมความ ยอม นักเรียนมาเรียนรู้ความหมายของคำกันนะครับ กลมกล่อม หมายถึง ที่เข้ากันได้พอดี ใช้แก่รสชาติของอาหาร งอมแงม หมายถึง เลิกได้ยาก แก้ได้ยาก รักษาได้ยาก แจ่มใส หมายถึง ปลอดโปร่ง ไม่ขุ่นมัว เช่น อารมณ์แจ่มใส ชมเชย หมายถึง ยกย่อง สรรเสริญ ชลอม หมายถึง เครื่องสานชนิดหนึ่งรูปทรงกระบอก ตาห่างๆสำหรับใส่สิ่งของ ซ่อมแซม หมายถึง แก้ไข ปรับปรุง เพิ่มเติมของชำรุดให้กลับคืนสู่สภาพเดิม สามวัย หมายถึง หญิงสาววัยรุ่น ห้อมล้อม หมายถึง โอบล้อม แวดล้อม ห้ามปราม หมายถึง สั่งไม่ให้ทำ อดออม หมายถึง ประหยัด นักเรียนฝึกอ่านประโยคที่มีคำในมาตราแม่กลมกันนะครับ แม่กล่อม น้องนอน ต้มยำชามนี้มีรสชาติกลมกล่อม เธอยิ้มแย้มแจ่มใส ทำให้ดูน่ารักเสมอ นารีได้รับคำชมเชยว่าเป็นคนมีน้ำใจ นักเรียนชั้นป.2/1 ติดไข้หวัดกันงอมแงม นักเรียนสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ในหนังสือชุดกิจกรรมการเรียนรู้ วิชาภาษาไทยได้นะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 33-36 ข้อ 1-6 ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ